พบเธอที่จันทบุรี เจ้าคนดีงามนัก น่ารักน่าชังแก้มน้องนางขาว
พบเธอที่จันทบุรี ชีวิตสายัน อกหักซ้ำบ่อยๆ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งจากอีกหลายบทเพลงดังของวิไลพนม ครูเพลงลูกทุ่ง เจ้าของเสียงเพลงระดับตำนาน คืนนี้พี่ติดเวร
อยู่เวหน้ากองยืนมองภาพถ่ายพี่มาหาเธอไม่ได้ ขอซ้ำไว้อย่าได้เกลียดชัง
หลังจากที่ครูวิไลพนม จบการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนราชบำรุง มัธยมศึกษาโรงเรียนท่ามะกาวิทยาคม จังหวัดกาญจนบุรี ได้สมัครเข้ารับราชการทหารกองทัพอากาศ ก่อนที่จะลาออกจากราชการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เมื่อเข้าสู่วงการก็มีผลงานเพลงโด่งดังหลายเพลง และแม้ว่าครูวิไลพนมจะต้องอำลาการจับไมค์ร้องเพลงด้วยปัญหาโรคหลอดลมอักเสบเรื้อรัง แต่ก็ได้หันมาเป็นนักประพันธ์เพลงเต็มตัว โดยมีผลงานสร้างชื่อให้กับศิลปินโด่งดังมากมาย อาทิ สายันสัญญา เย็นจิตพรทวี เสรีรุ่งสว่าง ยิ่งยงยอดบัวงาม รุ่งสุริยา แจ็คธนพล และยุ้ยญาติเยอะ นอกจากนี้ ครูวิไลพนมยังเคยเป็นโปรดิวเซอร์สร้างโจนัสแอนเดอร์สัน และคริตตี้กิฟสัน ให้แจ้งเกิดในวงการเพลงลูกทุ่ง และยังเคยเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับจิ้งหรีดขาววงเทวันอีกด้วย ตั้งแต่หนุ่มจนถึงยามบ่ายคล้อยของชีวิต ครูเพลงผู้มีพรสวรรค์คนนี้ อุทิศให้กับพี่น้องเพื่อนพ้องในวงการเพลงลูกทุ่งเสมอ ครูวิไลพนม ร่วมกับมวลสมาชิก และโดยการสนับสนุนจากอีกหลายท่าน ผลักดันจนกำเนิดเป็นสมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย ทำหน้าที่สงเคราะห์อุปถัมภ์ดูแลบรรดาครูเพลง นักแต่งเพลงทั้งหลาย ในยามตกทุกข์ได้ยาก และทำหน้าที่ผลิตนักแต่งเพลงคุณภาพรุ่นใหม่ ออกมารับใช้แฟนเพลงลูกทุ่ง ไม่ให้ลูกทุ่งต้องขาดสายหายไป เช้ามืดของวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเก้า ครูวิไลพนม เสียชีวิตลงด้วยอาการสงบในบ้านพัก สร้างความโศกเศร้าให้กับทุกคนที่ได้รับทราบข่าวเป็นอย่างมาก
กระทันหันมากค่ะ ก็ตอนประมาณตีสองพี่นั่งคุยกับพ่ออยู่ ค่ะเอ่อก็นั่งคุยกันปกติ แล้ววันหลังวันนั้นก็ปกติทุกอย่างไม่มีอาการอะไรเลย แต่พ่อบอกว่าอืมพ่อลมขึ้น เดี๋ยวขอนอนนิดนึงอ่ะก็นอนพอพ่อนอนนะ พี่ก็ปล่อยให้พ่อนอนเพราะพ่อปกติพ่อเป็นคนนอนทำงานกลางคืนค่ะ แล้วก็จะตื่นสายค่ะ ก็วันนั้นก็ปกติพี่ก็เห็นสายแล้วเฮ้ยทำไมพ่อไม่ตื่น มีเสียงโทรศัพท์มาแล้วพ่อไม่รับ ค่ะก็เข้าไปปลุกพ่อบอกว่าพ่อพ่อก็เรียกพ่อนะคะเออทำไมพ่อไม่ขาน ก็เลยจับพ่อ พ่อไปแล้ว
ก่อนที่เขาจะเสียนี้เขาบอกว่าเขาอยู่ทำทำบุญบ้านใหม่ของบ้านคุณไก่ก่อนแล้วเสร็จก็จะเข้าบ้าน ก็ยังไม่ทันได้เข้า ใช่พอดีคุณไก่โทรบอกว่าพ่อไปแล้วก็รู้สึกช็อกเสียใจค่ะเพราะว่าเราขาดเสาหลักไปเพราะว่า เราไม่มีไม่มีลูกที่จะสืบต่อเหมือนคนอื่นๆเขาอะไรเงี้ยเราก็อยู่คนเดียวเพราะว่าเราอยู่บ้านเราอยู่กันสองคน
พบกันล่าสุดที่งานขึ้นบ้านใหม่แม่ไก่วันที่เจ็ดกุมภาแล้วคุณพ่อมาหยุดหายใจวันที่สิบเอ็ดกุมภาเพียงสี่วันเท่านั้นวันที่ทำบุญบ้านอ่ะคุณพ่อก็ร่าเริงดีต้อนรับแขก ที่มาที่บ้านนะคะอย่างมีความสุข ก็ไม่นึกว่าคุณพ่อจะไปง่ายแล้วก็ไปไวอย่างนี้ก็คิดว่าคุณพ่อเป็นคนมีบุญนะคะไม่ต้องทรมาน
จากการที่ทีมงานได้พูดคุยกับคนรอบตัวของครูวิไลพนม ทุกคนบอกตรงกันว่าการจากลาครั้งนี้ มันกระทันหันเกินกว่าจะตั้งตัว ทำให้มีงานโครงการต่างๆยังคงค้างคาอยู่มากมาย และถึงแม้ว่าจะไม่มีครูวิไลพนมแล้ว ลูกศิษย์ลูกหาของครูโดยเฉพาะสมาคมที่ครูตั้งใจตั้งขึ้นมาก็จะสารงานของครูต่อไป
แล้วครูท่านมาเสียพี่ไปไปก่อนเนี่ยพี่ก็รู้สึกเสียใจเพราะพี่ก่อตั้งสมาคมมากับครู เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตั้งแต่ ตั้งแต่โควิดอ่ะ อืมจนได้เป็นสมาคมแล้วพี่ก็เสียใจในนามของ กรรมการบริหารสมาคมเนาะก็ จะสานต่องานครูให้จบ ค่ะ
ถือว่ารับปากกับครูเลยนะว่า
ใช่
งานที่ค้างอยู่สานต่อให้
ใช่ใช่ใช่
เลยไม่ทิ้งนะสมาคม
ไม่ทิ้งอะพวกเราทุกคนก็สานต่องานครู
สมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งเราก็จะสานต่อ ปณิธานของท่านครูอนิวัฒน์พนมต่อไปครับยังมีโครงการอีกมากมายโครงการหนึ่งจังหวัดหนึ่งเพลงโครงการสำนึกในแผ่นดินหลายๆเรื่องแล้วก็กำลังจะทำภาพยนตร์โดยท่านอดีตท่านรองอธิบดีสามารถนะฮะท่านก็ประสานอยู่ตอนนี้ช่วงอยู่ระหว่างการพิจารณาศิลปินแห่งชาตินะครับก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนได้โปรดกรุณานะครับนำเสนอผลงานของสมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งประเทศไทยด้วยครับ
แล้วก็ได้ร่วมงานกับครู เยอะพอสมควรในช่วงเวลาที่ผมเข้ามานะครับ มีโปรเจกต์งานอีกเยอะมาก ที่จะทำให้กับทางสมาคม คุยกันไว้เยอะมากแต่ตอนนี้ ครูท่าน ไปซะแล้ว ท่านจากพวกเราไปแล้วก็คิดว่าสิ่งเหล่านั้นถ้าจะได้สืบสานต่อไปก็เดี๋ยวต้องรอ ทางชุดบริหารสมาคมชุดใหม่ขึ้นมาแล้วก็สิ่งที่ผมได้ เคยปรึกษาหารือพูดจากับครูไว้ถ้าอันไหนที่ผลักดันได้ เพื่อที่จะพัฒนาทั้งสมาคมพัฒนาทั้งวงการลูกทุ่งให้มัน มีความแข็งแรงนะครับมีความสำคัญมีความ โดดเด่นมีความชัดเจนในวัฒนธรรมด้านนี้มากยิ่งขึ้นนะครับเราก็จะทำต่อ
นักแต่งคนเดียวที่เป็นทั้งนักร้องและก็นักแต่ง ซึ่งต่อไปเนี้ยคงจะไม่มีแล้ว ทีนี้ถามว่าสมาคมเดินหน้ายังไงในข้างหน้า ก็ต้องประชุมเพราะตามระเบียบแล้ว นายกเสียชีวิตก็หมายถึงกรรมการนะทั้งหมดก็จะ สิ้นหมดสภาพก็คือรักษาการภายใน เก้าสิบ วันก็ต้องมีการเลือกตั้งใหม่เลือกตั้งนายกแล้วก็ คณะกรรมการบริหารท่านนายกคนใดได้ก็เลือกตั้งแทนแต่ยังไงก็ต้องดำเนินการต่อโดยคอนเซปต์อันเดียวกันนี้นะครับ
ครูวิไลพนมในบทบาทนักร้องลูกทุ่งมีเสียงเป็นเอกลักษณ์มีวิธีการร้องที่ละเอียด นักร้องรุ่นหลังน่าเรียนรู้เอาเป็นแบบอย่าง และในบทบาทนักแต่งเพลง ครูก็ใช้ภาษาได้อย่างสละสลวยความหมายลึกซึ้ง แต่ในบทบาทอื่นที่เราไม่เคยทราบมาก่อนไม่ว่าจะเป็นในฐานะเพื่อน หรือภรรยาที่รัก ครูวิไลพนมในความทรงจำของพวกเขาจะเป็นอย่างไร
ก็มีความรู้สึก ว่า รู้สึกใจหายเหมือนกันนะว่าเพราะว่าเราไม่เจอกันนาน เออเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งห้าสิบปีได้มั้ง ตั้งแต่เริ่มน้ำตาชายเหนือแล้วก็เราเริ่มรู้จักกัน บอสก็ ช่วงนั้นผมอยู่ในเราจะรู้จักที่ซอยบุปผาสวรรค์ สมัยนั้นนะเราจะไปชุมนุมกันที่นั่น แล้วก็บอสเนี่ยเป็นทหารมา รุ่นแรกคือคือเขามาเนี่ยก็เป็นทหารมา มีจำได้ว่าสูทสีสีดำของเขาเนี่ยยังจำติดตาอยู่เลย ก็เสียดายความฝันของเขานะ ผมเสียดายว่าเขาเดินทางมาจน เป็นถึงนายกสมาคมแล้วอะ น่าจะ เขาน่าจะ เป็นอะไรที่เป็นร่มโพล่มไทรกับ ศิลปินรุ่นน้องๆไปได้เยอะ แต่เขาก็มาด่วนจากไปซะแล้วก็เสียดาย เสียดายนะ เราก็ ยังคิดอยู่เลยว่าเออ ต่อไปถ้าผมมัน มันสุขภาพดีก็จะเข้ามาช่วยงานเขานะจริงๆอ่ะนึกในใจนะ แต่ก็ ยังไม่ทันจะนั่นก็จากไปซะแล้ว
รู้จักกันมาหลายสิบปีมากท่านเป็นเหมือนพี่ชาย เป็นเหมือนครูบาอาจารย์ ดูแลกันมาตั้งแต่นานนานแล้ว จัดรายการวิทยุทีวีได้ครั้งแรกพอท่านเป็นผู้ชักนำกันไป จัดรายการวิทยุครั้งแรกตั้งแต่ปีปี สองพันห้าร้อยสี่ หก สี่เจ็ด สี่แปด อยู่ที่เอ็มแปดสามกทมผูกพันกันอยู่ในครอบครัวลูกทุ่งเราทำงานกันร่วมกันเป็นครอบครัวเลย ท่านก็สอนวิธีการแต่งเพลงให้ด้วยเราก็ฝึกฝนอบรมและก็จดจำวิธีการแต่งเพลงจากท่านมาถือว่าเป็นมาตรฐานของการแต่งเพลงท่านเลยนะครับมีความผูกพันแล้วก็ท่านตั้งสมาคม นักแต่งเพลงทุ่งแห่งประเทศไทยก็เชิญให้มาเป็นท่านปรารถนาให้เป็นเลขาตลอดว่าสัมพันธ์ต้องเป็นเป็นเลขาครูนะแต่ว่าเนื่องจากว่าความไม่พร้อมปฏิเสธมาตลอดก็นึกเสียใจอยู่ท่านไปก่อนก็ว่าเดี๋ยวเที่ยวหน้าจะเป็นให้ท่าน แต่ก็ไม่เป็นก็ได้เป็นตำแหน่งอุปนายกให้ท่านก็ถือว่าภูมิใจทำหน้าที่กับท่านอย่างเต็มที่นะครับท่านไม่อยู่ท่านจากไปเร็วเกินไป จริงๆแล้วคิดว่าท่านน่าจะอยู่อีกสักสิบปียี่สิบปีเพราะท่านเป็นบุคคลที่มีคุณค่า เป็นบุคลากรทาง ทางปัญญาในวงการเพลงทุ่งอย่างแท้จริง
เป็นคนขยันนะคะแต่ว่าการทำงานหนักเนี่ย เอ่อคุณแม่ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าคุณพ่อเขาทำตอนกลางคืน ส่วนคุณแม่ทำงานตอนกลางวัน
ครับ เวลาที่คนอื่นเขาพักผ่อนกันเนี่ย
คุณพ่อทำงานค่ะ
ทำงาน
เป็นสัจธรรมของโลกนี้ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นย่อมดับลงในสักวันหนึ่ง สำหรับ NBT Connext เราจะไม่ลืมเลยว่าครั้งหนึ่ง ครูวิไลพนมเป็นหนึ่งในแหล่งข่าวไม่กี่ท่านของเรา ที่กรุณาเมตตาส่งคลิปวิดีโอมาอวยพรปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ให้กับบรรดาแฟนเพจของพวกเรา น่าเสียใจนะครับที่ปีหน้า เราจะไม่ได้คลิปวิดีโออวยพรปีใหม่อย่างนี้จากครูอีกแล้ว แต่เราเชื่อว่าครูจะอวยพรพวกเราและชาวลูกทุ่งอยู่เสมอ จากณที่นั้นที่ครูได้ไปสถิตอยู่ ด้วยความอาลัยอย่างยิ่งครับ นี่คือทั้งหมดของเปิดใจไทยลูกทุ่งในวันนี้สำหรับตอนหน้าจะพาไปเปิดใจคนลูกทุ่งคนไหนอย่าลืมติดตามกันได้ทาง NBT Connext ขอบพระคุณและสวัสดีครับ
ผู้หนึ่งซึ่งมีพระคุณ เลิศล้ำครูคอยคำจุน ครูหนุนลูกทุ่ง เกรียงไกร วิไลพนม ลูกทุ่งกราบก้มทั่วไทยลูกศิษย์ลูกหา มากมายกราบไหว้เชิดชูบูชา นักเพลงกวี สมญานี้ช่างมีความหมาย